<coughs> ไอหมอทราบเจ้า
พี่อ้อม อันนี้บัจจิ้แม่แจ่มนะครับบุมีหมอซับนี่หางดงเชียงใหม่ครับ
เจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้าเดี๋ยวกันเนอะแต่ตะกี้ที่หันใส่แว่นเตลอยู่ตรงไหน
ไม่ใช่ครับผมเอง
โอ้ย
ไม่วันนี้จะพาพี่อ้อม
เจ้า
มาหาอาจารย์ที่เปิ้ลคุกคีอยู่กับวงการผ้าแม่แจ่มอาจารย์นุสราเตียงเกตครับ
เออ อ่ะ EP ที่6มาเที่ยวบ้านไร่ใจสุขค่ะ
ใจสุขใช่ครับ บ้านไร่ใจสุขตั้งอยู่ที่หมู่บ้านบ้านไร่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่
อ๋อใกล้ๆนะคะ
แต่ว่าบรรยากาศเนี่ยเห็นไหมครับ ถ้าเราเห็นร่มรื่น แล้วก็
เออ
บ้านเรือนเป็นบ้านโบราณอย่างอี้เหมือนอยู่ที่แม่แจ่มไม่มีผิดเลย
เนี้ย ตอนนี้ว่าเข้ามาแล้วก็นึกว่าอยู่แม่แจ่มก็นึกว่ามาตัวหาไอ้หมอทราบ
พี่โน้ตครับ
อ๋อ
อ๋อสวัสดี
สวัสดีครับพี่
สวัสดีเจ้
มายังไงกั
โน้ต
า
นบ้านพี่จะรกหน่อยเพราะว่ากำลังทำห้องข้างหลังแล้วก็ย้ายของออกมาหมดเลย
อ๋อ
แต่ก็โชคดีนะเนี่ย
โอ
ก็คือ้ พี่กำลัง เก็บผ้าพอดีเลย
อ่
อ๋
เออ
า
อ
ผ้าอะไรครับ
ผ้าใหม่ผ้าเก่าผ้าอะไรคะ
สุนกันสุนสุนอานแต่
เออ
อ๋อ
ว่าโดยมาก
อ่า
รวมๆผ้าเก่า
จะเป็นในมาเนี่ยช่วยพี่โต๊ะผ้าละกัน
ได้เลย
อ๋อได้
เนาะ
ครับ
ค่ะถ้าหายก็ไม่ต้องกังวลนะคะเดี๋ยวมันจะกลับมาเองเดี๋ยวไป
เนาะ
ได้
นั่งคุยกันทางนู้นนี่ไหมคะ
ได้ครับ
เนาะ
เพราะว่า
โอเค
ไม่ใช่ละอยากดูผ้า
อยากดูผ้า
คืออยากเห็นแล้วว่าข้างในมีผ้าอะไรบ้าง
ได้
เอาง่ายๆเลยนะเนี่ยจริงๆเนี่ยเป็นการเก็บรักษาผ้าที่แบบง่ายที่สุดและดีที่สุด
ครับ ง่ายง่าย ง่ายที่สุด
ใส่ลังพลาสติกเลย
เนาะใส่ลัง
ใส่ลัง
นะเจ้า
พลาสติกเลย
พลาสติก
นี่คือความสุขของคนที่ชอบผ้าซิ่นนะคะเราได้นั่งอยู่ในกองผ้าจะมีความสุขมากกว่านี้ถ้าเกิดซิ่นทั้งหมดเป็นของเราแต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้นะคะ เดี๋ยวคุยกับพี่นุชต่อเพราะเมื่อกี้นั่งดูผ้าซิ่นกันแล้วสวยมากเลยนะคะก่อนจะคุยเรื่องผ้าขออนุญาตสอบถามพี่นุชก่อนได้ไหมคะว่า
<laughs>
ค่ะ
ได้ยินพี่นุชพูดพี่นุชจะไม่ได้พูดคำเมืองแบบ 100%
ใช
ก็เลยแอบสงสัยว่าพี่นุช่ เป็นคนเมืองก็เจ้า
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อจริงเหรอคะทำไม
อ๋อ
<laughs> ไม่ใช่แต่ว่า
มีความรู้เรื่องผ้าพี่นุชเป็นคนที่ไหน
พี่เป็นคนคนหลายที่นะแต่ว่ามาจากกรุงเทพ
อ๋อ
พี่น่ะเกิดนครพนมแต่ว่าไม่ได้
อืม
อ๋อ
อยู่คือเกิดแล้วก็ย้ายตามพ่อไปเรื่อยๆเกือบทุก
อ๋
อืม
ปีพอความที่มาอยู่แม่แจ่มเนี่ยก็คือช่วงที่เรียนมหาลัยแฟนพี่พี่หมอเนี่ยก็
อ
อืม
บอกว่าเออหมู่บ้านที่เนี่ยน่ารัก
อื
ก็บอกว่าอยากให้มาเที่ยวก็หลอกล่อเราให้มาเที่ยว
ม อ๋อหลอกล่อให้มาแม่แจ่ม
<laughs>
ใช่ตอนนั้นเมื่อปี 29
กี่ ปีอะไรคะ
โอ้โห
โอ้โห
อืม
จริงๆแล้วพี่เรียนสังคมสงเคราะห์มาเนี่ย
อ๋อ
อ่า
อ๋อพอดีเลย
คือเราก็เห็นภาพชนบทแหละแต่ว่าเออแม่แจ่มเนี่ยมันลึกลับตรงที่ว่าโหกว่าจะเข้าไปถึงเนาะ
ค่ะ อื
แบบถ้าใครเคยเห็นระหว่างทางเนี่ยมันเป็นป่าเนาะ
ม ค่ะ
เราก็เอ๊ะหมู่บ้านมันจะเป็นยังไงแล้วเราไปถึงภาพแรกอ่ะมันมืดไง
อือหือ
<laughs> มันมืดแล้วก็เห็นแบบตะเกียงใช่ไหม
อ่าฮะค่ะ
ทีนี้พอตื่นเช้ามาถึงเห็นว่าเออ สภาพรอบๆมันเป็นยังไงก็เราก็อยู่แบบบ้านมุงตองท่ามกลางแบบว่าป่าหมากป่าพลู
อืม แล้ววินาทีแรกที่พี่นุชเห็นแบบผ้าซิ่นตีนจกอะไรเงี้ย
คือจริงๆแล้ว ครั้งแรกเลยที่เห็นผ้าซิ่นเนี่ยก็คือไปงานบุญก็คือช่วงนั้นเป็นช่วงแบบตาลก๋วยสลากแม่อุ้ยก็จับเราแต่งตัวเราก็แต่งตัวไปด้วยอะไรเงี้ย
อืม
ทีนี้มาเข้าเรื่องผ้าซิ่นว่าแล้วทำไมถึงแบบอยากมาทำเรื่องผ้าซิ่นอะไรเงี้ยค่ะ
คือก็อย่างที่บอกเราไปเห็นภาพประทับใจกับตีนจกแล้วรู้สึกว่า สังคมชนบทในภาพที่เราคิดอะยากจนอะไรยิ่งขึ้นดอยเราก็รู้สึกว่าภาพที่เราเห็นในความเป็นจริงอะมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเรารู้สึกว่าเฮ้ยแม่แจ่มเขามีอะไรของเขาแล้วเขารู้สึกแบบ
อ๋อค่ะ อืม
รุ่มรวย เนาะ
อืมลุ่ม
อืม
รุ่มรวยเราไม่เรียกว่าร่ำรวยรู้สึกว่าเขามีอะไรที่แบบมันเป็นตัวเองอะเขามีผ้าของเขาเองอะ
ร่ำรวยทางวัฒนธรรม อืม อื
เนาะมันเหมือนมีแบรนด์เนมแบบของตัว
มค่ะ
อืม
เองขณะที่เราอะสมัยก่อนเนี่ยเรานุ่งยีนด้วยซ้ำแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยผ้าที่เรานุ่งอะไม่รู้เสื้อผ้าใครเนาะ
อยู่ในพื้นที่ อืม อะฮะ
อืม
เราไปเอาเสื้อผ้าใครมานุ่งไม่รู้ไม่ใช่ของเรา
มโน อา
แต่ในขณะที่เฮ้ยคนแม่แจ่มเขามีเสื้อผ้าของเขาเองอะ
อ๋อ มีของเขาทำเอง
อา
มีอะไรที่เป็นตัวของตัวเองอะใช
อืม
ทีนี้
่
ที่เห็นทั้งหมดนี้เป็นผ้าซิ่นแม่แจ่มหมดเลยเหรอคะ
เป็นแม่แจ่มหมดเลยค่ะ
มันมีบางแบบที่
ก็ค่อย
ต้องรู้สึกว่าไม่เคยเห็น
ค่ะ
อันเนี้ยที่เราเรียกว่าหอมอ้วนเนี่ย่ที่เป็นเอกลักษณ์แม่แจ่มแม่แจ่มเนี่ยนะคะ
ใช
ค่ะ หอมอ้วนหมายถึง
หอมอ้วนก็หมายถึงซิ่นที่แบบว่าเป็นซีทรูเล็กน้อยนะ
อ๋อ
บางคนว่า
ใส่แล้วต้องมีความซีทรูเงี้ยเหรอคะถ้าหนูขาใหญ่อะมันก็จะเห็นหรือเปล่า
หำ อ้วนหรือว่า เขาจะมีซิ่นซ้อน
มัน
น้องอ้อมมีซิ่นซ้อนเมื่อกี้
อ๋อ
มันแปลว่าอะไรนะคะพี่นุช
ค่ะ
คำว่าหอมอ้วน
ทำไมต้องเรียกหอมอ้วนนะคะ
หอมอ้วนหอมอ้วนบางคนบาง
หอมได้ไหมอะไร
แม่บางคนก็ว่าหำอ้วนเนาะ
อา
ก็
อืม
ใส่แล้วซีทรูแต่
<laughs>
ใส่ลาซีทรู
ว่าบางคนก็จะ
อ๋อ
บางคน
โอ้โฮ
<laughs> เราต้องมีเซ็นเซอร์ไหม
จะบอกว่าหอมอ้วนเนาะแล้วอาจารย์อุดมก็บอกว่าเนี่ยใกล้กันล้ำมันจ้างหอมเหยเมินเมินเจยมันจ้างหอมอ้วนเนาะอะไร
เออ เออ
อ๋อ
อย่างเงี้ย
อ๋อ
พี่ก็ว่าไม่รู้เราก็ไม่ได้ฟันธงนะว่าเป็น
หมายถึงว่า
อา
อะไรแต่ว่าพี่ก็
ก็คือเป็นผ้าซิ่นแบบ
ค่ะ
แบบหนึ่งซึ่ง
หนึ่ง
อะฮะ
แต่ว่าเทคนิคการทอเนี่ยมันใช้ฝ้ายเส้นใหญ่กับเส้นเล็กนะแล้วก็มันก็ทอชิดกันบ้างห่างกันบ้าง
อ๋อก็เลยแบบมีความแบบซีทรูนิดหน่อย
มันก็อาจจะเป็น มันก็อาจใช่มันก็อาจจะเป็นแบบว่า
จริงๆมันเหมาะกับคนเซ็กซี่อย่างเรานะคะน้องตี
เซ็กซี่
อา
ใช่แต่ว่าเดี๋ยวนะเมื่อกี้นี้มันจะมีซิ่นขาว
นี่
คุณตีคุณนั่งทับ
ซิ่นซ้อน ใช
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่นี่ใช่ไหม่คะ
่ นี
ใช
อัน่นี้มันจะเป็นซิ่นซ้อน
อ่า อ๋อเอาไว้ซ้อนด้านใน
ข้างในก็คือเป็น
เป็นปฏิโค
อีกทีหนึ่ง
ปฏิโคต
ต
ค่ะ
เห็นไหมคะ
ไม่ซ้อนได้ไหมคะ
ไม่ซ้อนก็ได้ค่ะถ้ามั่น
<chuckles>
<laughs> รู้สึกว่าแบบไม่เห็นต้องซ้อนเลยไม่อยากซ้อนอะไรอย่างเงี้ย
ใจ ใช่ เนาะ ก็เนี่ยเวลาเขานุ่งเห็นไหมอันนี้เขาซ้อนแล้วมีเหลือบเขียวเหลือบ
มีเหลือบ
อ๋อก็จะแบบอัน
แดงเนาะ
แล้วก็มี
นี้ก็จะแพนๆ
มี
ลูกไม้
ตรงชาย
ลูกไม้ก็บางทีก็จะใส่แล้วก็แลบออกมาก็ได้
อันนี้ นี่ของแม่แจ่มเดิมๆ
อันนี้ของแม่แจ่มเดิมๆเลย
อ๋อน่ารัก
เอกลักษณ์ของผ้าซิ่นตีนจกแม่แจ่มที่มันไม่เหมือนที่อื่นคืออะไร
คืออะไรใช่ใช่ครับ
ค่ะ
เนี่ยอย่างอ้อมเห็นบางผืนอ้อมก็จะเดาไม่ออกว่า
นี่ผืน
ต้องดูยังไงว่าเป็นตีนจกแม่แจ่มอะไรเงี้ย
ก็จะยากนิดนึงนะขณะนี้นะ
อ่ะขั้นสูงไปอีก
ณขณะนี้
นี้สมัยก่อนเนี่ยคือแม่แจ่มเริ่มฟื้นฟูยุคแรกๆเนาะ
<chuckles>
อืม
พอตอนหลังๆเนี่ยมีหลายๆที่เนาะ
อา
ค่ะ
ไม่ว่าในเขตจอมทองฮอด
ทอด
อื
ดอยเต่า
ดอยเต่าก็ทอ
ไปจนถึง
ม
ใช่
ลี้ใช่ไหมคะเพราะนั้นมันจะมีความร่วม
อา
กันอยู่แต่ว่าเอกลักษณ์ของแม่แจ่มถ้าติดตามอ่ะมันก็จะมีเรื่องลวดลาย
ค่ะ
อา
เนาะที่
อ๋อก็ต้องเหมือนดูลายให้ออกเงี้ยค่ะ
ใช่ เอาดูลายให้ออกก็จะมีลายที่พบเยอะเนี่ยอย่างเช่นลายเชียงแสนอ่ะ
ค่ะ
อา
คือลักษณะของเชียงแสนมันจะเป็นซี่
อ๋อ
โคมเชียงแสนเนาะ
โคมเชียงแสนแต่ว่าขันเนี่ยเป็นละกร
อา
มา
ในยุคนึงเนี่ยเชียงแสนจะนิยมแบบสีเหลืองแล้วก็สีแดงหยอกนิดนึ
อา
อืม
งแต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นเชียงแสนละขันละกร
อืม
ละกรเนี่ยมันจะเป็นขอขดผืนนี้ก็จะเป็น
อืม
อา นี่ละคร
ละกรเห็นชัดไหมก็คือละกรส่วนมากเลยขอขดแล้วเขาจะสลับแดงขาวเนี่ย
อ๋อค่ะตรงนี้ใช่ไหมคะ
อ
อ๋
ค่ะแต่เชียงแสน
า
อ
เนี่ยจะมีความเป็นซี่ๆต้องดูละเอียดนะ
ก็ต้องเหมือนกับต้องดูละเอียดมากๆอย่างงี้ใช่ไหมคะอันนี้คือเป็นลายแบบโบราณ
เป็นโครงสร้างเป็นลายโบราณแล้วก็ลายโบราณก็ส่วนมากเนี่ยมันจะมีโคมสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเนี่ยต่อกันแล้วก็จะขั้นด้วยสามเหลี่ยมเงี้ยเราเรียกว่าโคมแล้วก็ขัน
แล้วค่ะ ค่ะ ค่ะ อื
ซึ่งอันนี้เนี่ยทั่วไปของโครงสร้างตีนจกจะเหมือนกันส่วนมากเนี่ยที่เห็นว่าตรงกลางเป็นสีดำเนี่ยเราเรียกว่าเชียงแสนหงดำแต่
ม ค่ะ อ
อา
ถ้าเป็นเชียงแสนหงสีอื่นก็เรียกไปตามสีของ
๋อ สีของเขา
หง
อืม
เงี้ยคะอ๋อ
อย่างเช่น หงเขียวเราก็จะไม่เรียกว่าหงเขียวนะคนแม่แจ่มก็เรียกหงซิ่วอย่างอันเนี้ยก็เ
อืม
นี่สีซิ่ว
ป็นสีซิ่ว
สีซิ่ว
อย่างเนี้ยค่ะแต่อันเนี้ยกลับไม่ใช่เชียงแสนละอันนี้
อ่ะยากไปอีก
เพราะอะไรเพราะว่าลายไอ้ขีดขีดตรงเนี้ย
ค่ะ
มันไม่มีมันมีแต่ตัวขัน
ไม่มี
อ๋อ
ที่เป็นขดขอเพราะฉะนั้นลายเนี้ยมันเหมือนไม่มีโคม
ค่ะ
อา
พอมันไม่มีโคมเราก็เลยเรียกว่าหงปล่อย
อือฮึ โอ้ขั้นสูงอันนี้ต้องแบบว่า
หงปล่อย
ของปล่อย
ใช้เวลายาวนานกว่าจะเรียนรู้
ก็คือใช่ก็คือไม่มีตัวโคมล้อม
ค่ะ
โอ้โฮ
แต่ว่า
เก๋ไหม
เก๋
เออเก
แล้วก็มีแต่ขันละกร
๋
ๆ
อือฮึ
ตัวนี้ก็จะเป็นหงซิ่วนะถ้าชาวบ้านเรียก
อืม แล้วก็
อืม
เนี่ยนะคะ
อ่า
ค่ะ
แล้วเป็นลักษณะแบบโคมที่เป็นหงส์ปล่อย
ค่ะ ใช
แต่ว่าเท่า
่
อา
ที่อ้อมสังเกตเนี่ยที่แบบดูผ้าซิ่นด้วยความที่แบบเป็นคนไม่ค่อยรู้อะไรมากเงี้ยนะคะ
ค่ะ อ่า
อ้อมมีความรู้สึกว่าเวลาดูผ้าซิ่นตีนจกแม่แจ่มที่เป็นลายแบบโบราณอะไรเงี้ย
อ่า
จะเหมือนเอาที่แบบสังเกตง่ายๆของตัวเองก็คือมันจะทึบไปเลยจะแบบไม่เห็น
ไม่เห็นพื้นด
ค่ะ
พื้นสีขาวหรือว่าสีแดงอะไรเงี้ยตัว
ำ
ค่ะ
เนี้ยใช้เป็นตัวบอกได้ไหมคะว่าเป็นผ้าซิ่นตีนจกแม่แจ่มนะอะไรเงี้ย
คือจริงๆเนี่ยพี่ไม่อยากสรุปแบบนั้นทีเดียวเพราะจริงๆมันเป็นเรื่องของพีเรียด
อื ม
อา
ว่ามันเป็นแฟชั่นในยุค
อ๋อยุคน่ะ
ยุคนี้
นี้
อ๋ออย่างนั้นไปอีก
ยุคประมาณ100 ปีมาเนี่ยนะคะที่เขาหาวัสดุหาวัตถุดิบได้ง่ายขึ้นเขามีการซื้อ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ขายกันมากขึ้นเพราะนั้นก็พอจากยุคที่แบบเส้นฝ้ายเส้นใยเป็นเรื่องหายากอะต้องทำเองเนี่ยนะเขาก็จะใช้น้อย
ใช่ หายาก
อ๋
อา
ประหยัดแล้วก็วางโครงสร้างลายที่ไม่ใช่แบบนี้
อ ที่ไม่ใช่แบบนี้ไปอีกเอายากไปอีก
ใช่ซึ่ง พอมันซื้อง่ายมันหาซื้อได้เนี่ยมันเขาก็จะรู้สึกตื่นเต้นไงตื่นเต้นก็จะระดมใส่ไปเลย
ค่ะ
ระดม
อ๋อก็คือเป็นยุคหนึ่ง
สังเกต เดี๋ยวพี่จะให้ดูว่าผืนนี้เนี่ยมันเป็นอีกยุคหนึ่งที่พี่คิดว่า
อุ๊ย อยู่ใน